สำหรับใครที่มีปัญหาอาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบบ่อย ความดันสูง อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ วันนี้นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค.O อาหารเสริมดีท็อกซ์บำรุงเลือด ที่คัดสรรสารสกัดที่มีสรรพคุณในการดูแลระบบเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกายง่ายๆทุกวันด้วย เค.O วันละ1แคปซูล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เค.O ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สุภาพสตรีทานแล้วเวลาประจำเดือนมาจะปวดท้องน้อยลง ผิวขาวขึ้น ใสขึ้น ลดสิวอักเสบได้ดีขึ้น ผิวเรียบเนียน หลับง่ายขึ้น หลับสบาย หลับลึก ตื่นมาไม่เพลีย ป้องกันไข้หวัดต่างๆได้ดี เค.O อาหารเสริมดีท็อกซ์ให้ร่างกายของคุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
พิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่รับชมคลิปอยู่วันนี้นะคะ เจี๊ยบมีโปรโมชั่นพิเศษ โทรเข้ามาได้ที่ 0988314443 เจี๊ยบรอรับสายให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่ค่ะ